สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราพบกับ Nanbamboo อีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเป็นไม้ไผ่อัดน้ำยาซึ่งเป็นไผ่ลำใหญ่นะครับหลายๆท่านถามว่าไผ่ตระกูลไผ่ยักษ์ไผ่ตรงไผ่หกไผ่มังกรยักษ์ขายที่ไหนนะครับตรงนี้คือตลาดนี่คือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโรงงานแปรรูปนะครับก็คือไม้ไผ่อัดน้ำยาการที่สถาปนิกหรือคนที่ไปทำเฟอร์นิเจอร์ช่างที่ทำเฟอร์นิเจอร์ช่างที่ตกแต่งภายใน interior นะครับก็คือเอาสามารถใช้ไม้ตัวนี้ไปในการประดับตกแต่งทำเฟอร์นิเจอร์ทำเป็นโครงสร้างได้เลยเพราะตัวนี้นะครับถ้าผ่านการอัดน้ำยาแบบนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งเพิ่มอายุนะครับอายุการใช้งานของไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีจากไม้ไผ่ที่มอดกินนะฮะจากนี้ต่อไปมอดไม่กินปลวกไม่กินแล้วเชื้อราก็เข้าน้อยนะครับเชื้อราแทบไม่เข้ามากินเลยนะฮะไม้ไผ่ก็สามารถที่จะใช้อายุการใช้งานยาวนานท่านเห็นไหมครับไม้ ตัวนี้คือไผ่หกยักษ์นะฮะไผ่หกยักษ์ ลำไม้ตรงมากนะครับใช้สามารถทำเสาเสาอาคารนะครับหรือทำ พนักพิงที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโซฟาต่างๆตัวนี้สวยงามมากนะครับพอทำออกมาแล้วสวยงามอันนี้เป็นแค่วัตถุดิบที่อยากให้ท่านดูนะอันนี้ความยาวหก หก หกเมตรไม้ลำเล็กก็มีนะครับลำเล็กก็มีลำใหญ่ก็มีเนี่ยเราไม่ได้มีแค่ลำใหญ่อย่างเดียวนะครับนี่ไม้ตัวนี้ก็อเนกประสงค์นะครับในงานประดับตกแต่งนะฮะตกแต่งภายในเนี่ยนี่สบายมากเลยมันมีอายุการใช้งานยาวนานนะครับใช้แทนเหล็กแทนพลาสติกอันนี้ก็เป็นไม้อีกขนาดหนึ่งที่อันนี้อัดน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะฮะอายุการใช้งานยาวนานท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับตัวนี้ เราทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็คงทนถาวรที่ท่านเห็นฝั่งนี้ก็คือไผ่ตรงนะฮะไผ่ตรงอันนี้ผ่านการอัดน้ำยาทั้งหมดนะครับแต่ละท่อนเนี่ยรับประกันเลยว่ามอดปลวกไม่กินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะดีกว่าการแช่ไม้อีกนะครับเพราะว่าตัวนี้เราใช้นวัตกรรมเครื่องที่ท่านเห็นข้างหลังตัวนั้นก็คือเป็นเครื่องอัดน้ำยาอัดน้ำยาเข้าไปโดยใช้แรงดันสูงนะครับมันจะเข้าไปทุกอนูของเนื้อไม้ไม้นี่แข็งแข็งแกร่งเหมือนไม้จริงนะฮะเหมือนไม้ประดู่ไม้ประค่าไม้ชิงชันที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยจากนี้ต่อไปนะครับก็ฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับว่าท่านใดที่ปลูกไผ่มั่นใจได้เลยนะครับว่ามีตลาดมีตลาดจริงแน่นอนนะครับมีตลาดจริงแล้วก็มีความยั่งยืนนะครับในอาชีพท่านปลูกไผ่แล้วไม่รู้ว่าจะขายที่ไหนนะครับที่นี่ก็รับซื้ออยู่ที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน จากนี้ต่อไปนะครับเกษตรกรก็สามารถที่จะนำไม้มาขายที่นี่ได้แล้วก็ผู้ที่สนใจที่จะใช้ไม้ไผ่ในงานตกแต่งต่างๆนะครับสามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันเบอร์โทรด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ